ผมณัฐ STM ครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของกิจการร้าน STM Racing อุดรธานี และร้าน STM Film ประมาณ 9 ปีแล้วครับที่ประกอบกิจการมาที่อุดรธานีเส้นเลี่ยงเมืองครับ รถบ้าน รถซิ่ง รถแข่ง เราทำหมดครับ เดือนหนึ่งก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 100 คันขึ้นไปต่อเดือนครับ รถเกิดปัญหามากมายเลย เนื่องจากว่าน้ำมันมีการเจือปนของสิ่งสกปรก ทำให้ รถเนี่ยมีปัญหาหัวฉีดตันบ้าง หัวฉีดบวมบ้าง ปั๊มมีปัญหาบ้าง สิ่งสกปรกมันไปตันอยู่ที่รูหัวฉีดทำให้พอหัวฉีดยกแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่ฉีดออกมาได้ สิ่งที่จะตามมาก็คือหัวฉีดบวม หัวฉีดแตก อาจจะเริ่มมีเสียงเคก ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่แก้ไข สิ่งที่ตามมาก็คือลูกสูบหัวละลาย ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยมันก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 6,000 บาท ยันไปถึงหมื่นกว่าบาท แล้วแต่ว่ารถรุ่นไหนใช้ของแต่งหรือของเทียมหรือของแท้ มันก็มีให้เราเลือกหลาย ๆ แบบครับ แล้วอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมก็เป็นนักแข่ง ที่เป็นรถดีเซล ผมขับมาตั้งแต่เกียร์ซิ่งระดับ 7 วิ 8 วิ ก็ผ่านมาหมดแล้ว ครับ ล่าสุดที่เอารถไปแข่ง ก็เป็นรุ่น Super Revo ของ Toyota ที่จัดจำนวน 10 คันไปแข่งกัน ผมก็ได้แชมป์มาที่จังหวัดชลบุรีครับ ด้วยเวลา 7.007 วินาที เรื่องปัญหาในการแข่งรถเนี่ยมันมีได้ตลอดเวลา เพราะว่ารถที่เราทำเนี่ยเราพยายาม modify ไปให้มันมีความแรงที่สุด แต่เราไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะต้องเกิดปัญหาไหม เพราะเราเจอปัญหากันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ปัจจัยที่จะทำให้ทีมได้รับชัยชนะนะครับ อย่างแรกผมต้องบอกเลยว่าทีมช่างและทีมงานต้องพร้อมที่จะไปกับเรา ส่วนที่ 2 ก็คือการเตรียมตัวในการทำทั้งเครื่องยนต์ body ช่วงล่าง และระบบขับเคลื่อนของรถแข่งต้องพร้อม ส่วนที่ 3 ก็คือน้ำมันหล่อลื่น ควรที่จะต้องใช้ เกรดที่พรีเมียมและได้มาตรฐาน รวมถึงน้ำมันดีเซลที่เราใช้ มันจะต้องมั่นใจว่ามันจะไม่มีน้ำหรือสิ่งเจือปน ในการที่จะใส่เข้าไปในรถ เพราะผมเคยเจอปัญหาแล้ว ทำให้การแข่งขันเนี่ยจากเราจะได้ที่ 1กลับกลายเป็นตกรอบ เนื่องจากว่ามีปัญหากับหัวฉีด เราไม่สามารถที่จะ service รถได้ทันเวลาในการแข่งขัน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากๆ กับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่มันผิดพลาด ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เรา ผิดพลาดมาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาผมก็ให้ความสำคัญกับน้ำมันเครื่องและน้ำมันดีเซลมากขึ้นกว่าเดิม ผมใช้น้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมของ Caltex Power Diesel Techron D ครับ มีสารเทครอนที่ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด และทำให้เครื่องยนต์สะอาดด้วย เครื่องยนต์ทำงานเต็มกำลัง เต็มสมรรถนะทำให้ใช้เชื้อเพลิงทุกหยดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวนี้มีสารเทครอน 2 เท่าจากดีเซลปกติ ช่วยให้เครื่องแรงขึ้นวิ่งได้ไกลกว่า 6.31% ทำให้เครื่องยนต์กลับมารู้สึกเหมือนใหม่อีกครั้ง น้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องดีๆกับน้ำมันเครื่องทั่วๆไป สิ่งที่จะสามารถสัมผัสได้ เครื่องจะเดินเงียบขึ้นครับลื่นขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้น น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมที่ผมใช้ก็คือ Caltex Delo Sport ตัวนี้มีสารเทคโนโลยีไอโซซิน ที่ช่วยหล่อลื่นและปกป้องเครื่องยนต์อย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้งที่สตาร์ท ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ ลดการเกิดคราบเขม่าจากห้องเผาไหม้ ลดการสึกหรอ ยืดอายุการใช้งานให้ยาวยิ่งขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงไปอย่างมาก ซึ่งตัวผมเองใช้กระป๋องทองหรือตัว Delo Sport Advanced Fully Synthetic SAE 5W 30 สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเครื่องมีพละกำลังมากขึ้น ลื่นขึ้น เสียงเงียบขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ก็จากที่ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใช้คู่กันมั่นใจได้เลยว่าวิ่งได้ไกลกว่า ไม่ว่าจะขับขี่ในชีวิตจริง หรือการแข่งขัน ก็ขับถึงปลายทางเส้นชัยโดยไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ให้จุกจิกกวนใจอย่างแน่นอน Caltex Power Diesel and Delo Sport Power Duo ของคนดีเซล